อยากให้มันหวานอีกสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถเติมน้ำตาลได้นะ เพราะว่าอันเนี้ย มันก็โอเคแล้วนะ นี่เติมน้ำตาลตอนจบนะคะ ตอนจบ ตอนจบนะคะ เรามาเติมตอนจบนะคะ อีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ ซอสน้ำมันหอยนะคะ ขอใส่ ตอนจบนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ มันจะเข้าไปจับกับ ตัว ผักกาดดองนะคะ นี่ ไม่ได้ลืมนะคะ แต่ตั้งใจใส่ทีหลังนะคะ ตั้งใจใส่ทีหลัง หอมด้วยค่ะ โอ้ยยุงกัด <laughs> เสร็จแล้ว จะเขย่าก็ยกไม่ไหว จะเขย่าก็ยกไม่ไหวนะคะ โอ้ยน่ากินน่ากิน จะใส่จานหมดไหมเนี่ย ใส่จานดีกว่าเนาะ จะใส่หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่จานไปก่อน นี่ หอมหอม หอมหอม โอ้ยน่ากินมาก ขออนุญาตปิดแก๊สนะคะ เสร็จแล้ว มาค่ะ เรามาตักใส่จานนะคะ ขอบคุณคุณยายทิพย์นะคะ ขอบคุณนิโก้ นิโก้ นิโก้เนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอส พี พรพรนะคะ ขอบคุณทุกๆไลฟ์เลยนะคะ ที่แวะมาอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเก๋คุณเฉลิมศักดิ์สวัสดีค่ะ สุดคัน สุขมาราเนาะ สุคันคมารา มัน มอง มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวกลัวอ่านผิดนะคะ Thank you so much นะคะ มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ จะตักหรือจะเทดี <laughs> ขอตักแล้วกันนะคะ โอ้ย หอม รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะ อมหวานนะคะ แล้วก็เค็ม กินกับข้าวต้มนะ อร่อยมาก ขอบอก ขอบอกเลย โอ้พอดี นึกว่าจะไม่พอจาน นึกว่าจะเยอะ จานหนึ่งพอดีเลย นี่ ประมาณนี้นะคะ อร่อยอร่อย เสียงดังป้งเป้งหน่อยขอโทษทีลืมตัวลืมตัว ลืมตัวนะคะลืมตัว เสร็จแล้วปิดแก๊สเรียบร้อย <laughs> นี่นะคะ โอ้โอ้ ขอบคุณนะคะโหหอมเตะจมูกเลย <laughs> หอมมากๆเนี่ยดู อร่อยอร่อยค่ะนี่ยัมมี่เลยยัมมี่ นี่นะคะ แต่ขอชิม ชิมไหมคะชิมไหมคะใครจะชิมได้เลยนะคะ ช้อนก็ไม่มี อันนี้ปลาเค็มปลาเค็มมีน้อยหนึ่ง <laughs> ปลาเค็มมีน้อยหนึ่งนะคะ ส่วนผักกาดดองเราก็มีหนึ่งจานเต็มๆเลยนะคะนี่นะคะผักกาดดอง อืม รสชาติเดี๋ยวลองชิมดูนะแต่จริงๆแบบโอเคเลยนะเปรี้ยว จะอมจะเปรี้ยวแล้วก็อมหวานนะ เหงื่อเต็มหน้าเลยเห็นไหม <laughs> เหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะพวกท่านผู้ชม <laughs> อืม อร่อย อืม ผักกาดดองนะ ผักกาดดองบางที่ก็อร่อยบางที่ก็ไม่อร่อยนะแต่เจ้านี้อร่อยอืม อืม <laughs>